ประเด็นการเมืองคือพอ ใกล้เลือกตั้งเนี่ยหลายหลายเรื่องซึ่งมันไม่ควรเป็นประเด็นการเมืองมันกลายมาเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมานะครับและเราก็เห็นการทำงานร่วมกันการแสดงจุดยืนร่วมกันของคนหลายๆกลุ่ม นะแม้ว่า ทุกคนเนี่ยนะครับหลายคนจะขึ้นต้นว่าไอ้สิ่งที่จะพูดสิ่งที่จะทำต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเชียร์พรรคการเมืองไหนนะ เห็นไหมจะมีการออกตัวแบบนี้แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งคือพรรคส้มเนี่ยนะวันนี้เราเห็นกระแสบรรดาคนที่เรียกตัวเองว่าผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลาย NGO นะคืออะไรที่แบบ เมื่อก่อนดูภาพลักษณ์ดีอ่ะช่วยชาวบ้านอย่างงู้นนี้แต่หลังๆนี่มันดูแล้วแบบเอ๊ะอะไรทำไมมันพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะครับแต่หลายเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราต้องเอาความจริงมาว่ากันด้วยข้อมูลด้วยหลักฐานนะวางจุดยืนทางการเมืองเอาไว้ก่อนถ้าเริ่มต้นกันด้วยจุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันเถียงกันไม่ได้หรอกครับ นะเพราะอะไรเพราะว่าอ๋อคนเนี้ย นะเขาเป็นนักต่อสู้เขาช่วยเหลือชาวบ้าน นะ ก็จะมีแต้มต่อแล้ว นะ คือคนที่อาจจะไม่เคยมีประวัติมีภาพในการช่วยเหลือชาวบ้านเลยเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนเลว นะ ในทางกลับกันคนที่มีประวัติช่วยเหลือชาวบ้านหรือมีภาพ ในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาอาจจะมีดีส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาดีทั้งหมดหรือเขาทำเลวไม่ได้ทำผิดไม่เป็น นะแล้วเราจะเอาอะไรเป็นตัวตัดสินก็เอาข้อมูล เรื่องนั้นๆที่กำลังถกเถียงกันอยู่นี่แหละนะครับอย่าไปตัดสินคำว่า เพราะว่าคนนี้เป็นกลุ่มนี้นะ แม้พอมีคำว่าชนบทหน่อยปุ๊บแหมมันดูแบบ โอ้นะมันดูโรแมนติกนะมันดูโรแมนติกแล้วมันก็จะแบบอะไรคนก็จะออกมาโอ้เนี่ยเขาอุตส่าห์ไปตกระกำลำบากในชนบทอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราเลยยุคนั้นมาแล้วนะฮะเลยยุคนั้นมาแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้กันก่อน วันนี้มันมี2เรื่องหลักๆนะครับที่ ถูกกลายเป็นประเด็นการเมืองนะครับแม้ว่าจุดเริ่มมันอาจจะไม่ใช่การเมืองก็ตามแต่ว่ามันได้พัฒนากลายมาเป็นประเด็นการเมืองเรื่องการเลือกตั้งไปเรียบร้อยอย่างปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของประกันสังคม นะประกันสังคมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ พรรคประชาชนเนี่ยเอาเป็นเอาตายมาก นะซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีไหมในการที่จะไปตรวจสอบสำนักงานประกันสังคมกองทุนประกันสังคมดีแน่นอนครับ อะไรที่มันดูและมันดูไม่ชอบมาพากลการหยิบยกเรื่องเหล่านี้มาพูดคุย มาหาทางปรับปรุงแก้ไขเป็นเรื่องดีแน่ๆแต่ปัญหาคือว่า ทางออกของมันที่จะไปสู่นะหรือประเด็นหลักๆมันคืออะไรแต่ตอนนี้มันทุกเรื่องมันกลายเป็นยิบยิบย่อยๆหยิบยกขึ้นมาหมด นะครับ มีประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องจากนอกจากเรื่องตัดสูตรแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องตัดสูตรแล้วนะฮะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่และฝ่ายพรรคประชาชนเนี่ยแล้วแนวร่วม นะวันนี้แนวร่วมพรรคประชาชนเยอะแยะไปหมดคนที่บางทีอยู่เงียบๆเนี่ยก็ออกมานะ ออกมาพูดเรื่องเดียวกันรณรงค์เรื่องเดียวกันนั่นก็คือกติกา ในการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม นะครับของเดิมเนี่ยที่ใช้กันอยู่แล้วเลือกกันไปเนี่ยนะครับซึ่งมีตัวแทนของคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับในนามของกลุ่ม ประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยนะ เขาใช้วิธีว่าผู้ประกันตน1คน มีสิทธิ์เลือกกรรมการได้7คน นะแต่ตอนนี้มัน มีกำลังจะมีการร่างระเบียบใหม่และอยู่ในระหว่าง ประชาพิจารณ์เนี่ยนะครับ การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนวิธีการนะครับจากเดิมผู้ประกันตน1คนเลือกเป็นทีมได้7คนนะเป็นผู้ประกันตน1คนเลือกได้1คนนะ แล้วบอร์ดมีกี่คนเขาก็จะมาเรียงลำดับกันไปนะครับคือจากเดิมเรา1เราเลือก7เลย นะ ต่อไปเนี้ยถ้ากฎมาระเบียบใหม่ผ่านเนี่ย ผม1คน ก็เลือกผู้สมัครที่เขาอยากจะเป็นกรรมการเนี่ยอาจจะมีสัก20คนผมก็เลือก1นะ แล้วคะแนนก็เอาคนที่1ถึง7มาแบบนี้เป็นต้นนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าของเดิมเนี่ย ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการประกันสังคมนะ จะมีสิทธิ์เฉพาะผู้ประกันตนในมาตรา33ทั้งหมดนะ มาตรา39มาตรา40เนี่ยไม่ได้คือประกันสังคมตอนนี้เรามี3พวก พวกที่ใหญ่ที่สุดก็คือพวกที่คนที่ทำงานประจำคือมาตรา33นะพนักงานบริษัทพนักงาน โรงงานก็เป็นบริษัทนั่นแหละนะที่บริษัทเขาหักเงินเดือนเราแล้วก็ส่งเข้าสมทบไปในกองทุนอันนี้คือมาตรา33เดิมเนี่ยเฉพาะมาตรา33เท่านั้นมีสิทธิ์เลือก แต่ว่าระเบียบใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะ ให้แบ่งเป็นกลุ่มๆนะเพราะก็ถือว่า มาตรา39มาตรา40เนี่ยก็เป็นผู้ส่งเหมือนกันนะครับ สาระสำคัญมันก็คือว่า1 1ได้1ก็คือ one man one vote หลักการเหมือนเลือกสสนะผู้มีสิทธิ์1คนเลือกผู้แทนได้1คนนะครับไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์1คนเลือกผู้แทนได้7คนไม่ใช่2ก็คือว่าเขาก็จะแบ่งเป็นการจัดสรรที่นั่งนะครับ33ส่วน1 39ส่วน1 40ส่วน1นะครับ แบ่งเป็นโควต้าไปนะครับแล้วการกระจายของคะแนนเสียงเนี่ยนะครับ ก็มีการวิเคราะห์กันว่าระบบแบบเก่าเนี่ยนะ มันจะเอื้อให้กลุ่มที่มีฐานเสียงขนาดใหญ่สามารถรวมคะแนนและได้เปรียบในการครองที่นั่งบอร์ดนะซึ่งยกตัวอย่างเช่น แบบเก่าเนี่ยนะครับที่มีการเลือกกันไปแล้วแล้วกำลังจะครบวาระ2 ปีเนี่ย คนของคณะก้าวหน้าซึ่งก็เป็นฐานเดียวกันกับของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนนั่นแหละ เขาก็มีเครือข่ายของเขาที่กว้างขวางมากกว่า ผู้นำสหภาพแรงงานที่อยากจะมาสมัครเป็นกรรมการบอร์ดถูกไหมครับเพราะว่าคณะก้าวหน้ามีฐานอยู่ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแบบเอาแบบเก่าเลยเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นการฮั้วได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่เป็นการฮั้วแบบสว แต่ว่าอะไรคะแนนจัดตั้งมันมีผลมากกว่า นะเพราะว่าคนก็ ไปเลือกคนของคณะก้าวหน้านั่นแหละเพราะมันชื่อมันคุ้นหูอยู่แล้วนะครับแบบใหม่เนี่ยคะแนนมันจะกระจายตัวมากขึ้นเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ประกันตนเฉพาะทางหรือกลุ่มขนาดเล็กมีโอกาสได้มีตัวแทนเข้าสู่บอร์ดมากขึ้นนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการแบ่งตัวแทนตามมาตราอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ระบบเก่าเนี่ยผู้ประกันตนทุกมาตรานะครับ ไม่ใช่เฉพาะมาตรา33นะทุกมาตราเนี่ยเลือกได้หมดแต่ว่าไปเลือกผู้ประกันตนเอาเลือกบอร์ดชุดเดียวกัน เขาไม่ได้แบ่ง นะไม่ได้แบ่งเป็นประเภทว่า ผมเป็น33อีกคนหนึ่งเป็น39อีกคนหนึ่งเป็น40นะ แบบใหม่เนี่ยเขาจะแยกการจัดสรรตัวแทนตามสัดส่วนของผู้ประกันตน คือจะแบ่งเป็นกลุ่ม33 39 แล้วก็40นะ และที่สำคัญก็คือคุณสมบัติ นะครับ คุณสมบัติอันนี้แหละครับที่คนของคณะก้าวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะอะไรเพราะถ้ายึดตามคุณสมบัตินี้ พวกตัวเองอาจจะมีปัญหา นะ ระบบใหม่เนี่ยมีการเพิ่มเงื่อนไขด้านคุณสมบัติ โดยกำหนดให้ผู้สมัครต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง และไม่ว่าระบบเลือกตั้งจะเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่ กรรมการที่มาจากการเลือกตั้งยังคงมีวาระดำรงตำแหน่ง2 ปีเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องระยะเวลาไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่วิธีการที่ได้มานะ หนึ่งคน เลือก บอร์ดได้1คนเลือกผู้สมัครได้1คน2จากเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตราไหน33 39 40นะ ไม่ถูกแบ่งไปเลือกเหมือนกันเลือกในกระดานเดียวกันแต่ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นส่วนไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครจะมาเป็นบอร์ดต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเสมือน rare earth คือแร่หายากในวงการการเมืองไทยและแทบทุกวงการเลยเพราะอะไรเพราะว่า อย่างบอร์ดประกันสังคมฝ่ายลูกจ้างชุดนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่ เป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นเครือข่ายของพรรคประชาชนเท่านั้นแหละ นะเพียงแต่ว่าเขาไม่ยอมรับกันเท่านั้นเองนะ แนวโค้งแนวคิดอะไรต่างๆ ก็พวกเดียวกันหมด นะครับ ทีนี้เรื่องประกันสังคมนะเรื่องตัดสูทเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องที่ถูกหยิบขึ้นมาตีฟูจนเกินเลยจากสิ่งที่มันเป็นจริงๆนะครับใครจะตัดสูทตัวละ350จะตัดสูทตัวละ200นะก็ว่ากันไปและอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการไปพาดหัวทำนองว่า บริษัทที่รับงานตัดสูทกับรับงานทำปฏิทินเนี่ยเป็นเจ้าเดียวกัน คุณผู้ชมทราบไหมครับไอ้คำว่าเจ้าเดียวกันนี่คืออะไรคือองค์การทหารผ่านศึก นะ องค์การทหารผ่านศึกซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องหารายได้เพื่อที่จะ มาทำอะไรมาดูแลสวัสดิการอะไรต่างๆของทหารผ่านศึกนะครับเขาก็จะเข้าไปประมูลงานพิมพ์นู่นนี่นั่นตามหน่วยราชการต่างๆ ตามปกตินะฮะ